ถ่ายภาพ moment น่ารักน่ารักแล้วอย่าลืมใส่แฮชแท็กให้เรานะคะ Pantene X Santa อันด้านนี้หน่อยทักทายด้านนี้หน่อย โอ้ย ท่านถัดไปเชิญได้เลยค่ะโอ้ยโอ้ย เสิร์ฟไม่หยุดเสิร์ฟไม่หยุดนี่ ด้านนี้ด้านนี้บ้างด้านนี้บ้างนี่ เสาบ้าง ไม่รู้จะย้ายเสายังไงค่ะ เสาบ้าง11 ถึง 15 ค่ะ หมายเลข 11 ถึง 15 มา standby ด้านข้างเวทีได้เลยนะคะ หมายเลข 11 ถึง 15 ค่ะ เชิญด้านข้างเวทีเลยค่ะ โอ้ยน่ารักสุดของโลกอ่ะ นี่ น่ารักน่ารักมาแทนทีมด้วยที่เราได้มาใกล้ชิด Exclusive จริงๆ กับแซนต้าในวันนี้ ซอยผมเราสุขภาพดีค่ะซอยผมเราหล่อนี่ เฮ้ยไอ้ยะอุ้ย นี่ อ่ะเสิร์ฟด้านซ้ายเสิร์ฟด้านซ้าย เออ เฮ้ย อ่ะเชิญเลยค่ะเชิญเลยค่ะ
ไอ้เหี้ยทุกทีเลยวะ หันมาก็บอกกันดิ
Standby ได้เลยค่ะ 16 17ไอ้ยะไอ้ยะ ไอ้ ไอ้ โอ้โห เออ เอาอีกเอาอีก
เสิร์ฟเก่งมากเลยอ่ะ
โอ้โห ด้านซ้ายเรียกร้องด้านซ้ายเรียกร้อง เชิญค่ะ อันนี้ครบทุกท่านหรือยังคะ มาได้เลยนะคะ ท่านต่อไปเชิญเลยนะคะ
Energy ไม่ drop เลยอะ Energy ดีมาก
เขาบอกว่าหันมา support ผู้หญิงคนนี้หน่อยได้ไหมคะเขาบอกค่ะให้ได้สิคะ ขออีกข้อเดียว สุดท้ายนี้วันนี้มาร่วมกิจกรรมกับแพนทีนอยากจะพูดอะไรถึงแพนทีนและแฟนๆในวันนี้บ้างคะ
ครับผมก็อยากจะขอบคุณทางแพนทีนนะครับผมที่เชิญให้ผมอยากจะบอกทุกคนว่า รักผมแล้วอย่าลืมรักตัวเองกันด้วยนะครับ ดูแลตัวเองกันด้วยนะ เห็น
รักผมแล้วต้องใช้
แพนทีน
ดูแลสุขภาพกันด้วยทุกคนเนาะ
ครับผม
โอเคนะคะ เดี๋ยวช่วงท้ายนี้เราจะให้ผู้บริหารขึ้นมาถ่ายภาพร่วมกับน้องแซนต้านะคะ โอเคค่ะ
ครับ
ลำดับถัดไปนะคะ ขออนุญาตเรียนเชิญคุณชวนากรสิริรัตน์ค่ะตำแหน่ง P&G Key Account Manager นะคะ และเรียนเชิญคุณปริษัทเพชรน้อยค่ะ ผู้จัดการแผนก Hair Care ค่ะ บริษัทเซ็นทรัลฟู้ดรีเทลจำกัดให้เกียรติขึ้นถ่ายภาพ ร่วมกับน้องแซนต้าค่ะเรียนเชิญค่ะ สวัสดีค่ะกราบเรียนเชิญค่ะ